สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ วันนี้แอนพามาชมห้องชุดขนาดใหญ่พิเศษนะคะ กว้างมากๆ สี่สิบเก้าจุดหนึ่งหนึ่ง ตารางเมตรนะคะ ห้องชุดห้องนี้เนี่ยจะเป็นห้องชุดที่มีเพียงห้องเดียวตอนหนึ่งชั้นนะคะ บนตึกลาซันเทียคอนโดมิเนียม คือตึกนี้เราสูงทั้งหมด สามสิบ ชั้น แต่หนึ่งชั้นจะมีห้องขนาด สี่สิบเก้าจุดหนึ่งหนึ่ง ตารางเมตรเพียงแค่ห้องเดียวเท่านั้น และที่สำคัญห้องนี้เนี่ยจะมีดีไซน์พิเศษค่ะ ตั้งแต่ประตูทางเข้าที่เราเข้ามาเมื่อสักครู่นะคะ ก็จะเป็นลักษณะของตัว L แล้วก็พอเข้ามาแล้วเนี่ยบรรยากาศของห้องจะมีความเป็นคลาสสิกวินเทจ เดี๋ยวแอนอยากให้กล้องแพนดูรอบๆ ถึงความกว้างนะคะ โดยเฉพาะผนังวอลเปเปอร์หรือว่าตัวเฟอร์นิเจอร์ภายในห้องนั่งเล่นเนี่ยจะมีความแปลกกว่าทุกๆห้องเลย จะมีความเป็นเนี่ยค่ะวินเทจเบาๆ เห็นไหมคะ โซฟาก็จะมีสีสันตัดกันระหว่างสีน้ำตาลกับสีม่วงนะคะ รวมถึงห้องทานข้าว ห้องทานข้าวก็จะมีลูกเล่นที่เก้าอี้ทานข้าวค่ะ ดีไซน์เป็นสีม่วงเลยกับลายสกอตตัดกันฉึบฉับนะคะ ห้องนี้เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่ต้องการพื้นที่ที่ใหญ่กว่าเดิมนะคะ ใหญ่ใหญ่พิเศษ โดยเฉพาะพื้นที่ของห้องทำครัว ห้องทำครัวเนี่ยจากตรงนี้เห็นไหมคะ ยาวไปจนถึงเตาฝังเนี่ยยาวมากๆ ที่สำคัญค่ะ มีเตาไฟฟ้าแบบฝังให้ถึงสี่หัวด้วยกันนะคะ แล้วก็เครื่องดูดควันแบรนด์ Mex นะคะ สามารถที่จะทำอาหารได้แบบสบายๆเนาะดูดควันได้เลย เตาถึงสี่หัวด้วยกันปลั๊กมาพร้อมปลั๊ก แล้วก็เนี่ยนะคะลิ้นชักสำหรับที่จะใส่ไมโครเวฟ แล้วก็เราออกแบบช่องนี้ไว้ให้เรียบร้อยพร้อมกับติดตั้งระบบนะคะ สามารถที่จะลงเครื่องซักผ้าได้เลยนะคะ ค่อนข้างที่จะมีความสมบูรณ์แบบ หน้าต่างฝั่งนี้เนี่ยก็จะเป็นหน้าต่างที่หันออกไปทางทิศตะวันออก ซึ่งเราจะสามารถมองเห็นวิวของเอ่อถนนสุขุมวิทนะคะ เชื่อมโยงไปที่กรุงเทพระยอง ส่วนห้องนั่งเล่นเนี่ยยังมีความเย็นสบายเพราะว่าติดกับทะเลสาบ ห้องนั่งเล่นก็จะเชื่อมโยงกับระเบียงห้องด้วยนะคะ ตรงนี้จะเป็นประตูหันไปหาระเบียงห้องที่ไปรับลมได้ยามเช้ายามเย็นนี่ค่ะ อาจจะมืดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราเปิดไฟให้ชมดีกว่า แต่บอกเลยว่าลมเย็นสบายมากๆนะคะ เดี๋ยวแอนลองเปิดไฟให้ดูเห็นไหมคะ สงบมากๆนะคะ ได้ยินเสียงลมเบาๆ ตรงบริเวณเทอเรสเราสามารถที่จะจัดโต๊ะนั่งทานกาแฟนะคะ ยามเช้าหรือว่าจะเป็นมุมนั่งเล่นยามเย็นก็ได้นะคะ แล้วก็ตอนกลางวันถ้าใช้ชีวิตในห้องชุดห้องนี้เนี่ยสามารถที่จะเปิดหน้าต่างรับลมเย็นๆของทะเลสาบนะคะ แทบจะไม่ต้องเปิดแอร์เลยค่ะนะคะ อยู่สบายพื้นก็เป็นพื้นยางนะคะ เลียนแบบลายไม้ให้ผิวสัมผัสแบบเป็นธรรมชาติ ทีนี้เราไปดูห้องนอนกันค่ะ อย่างที่แอนบอกว่าเราดีไซน์ห้องนี้เป็นห้องที่ดูคลาสสิกวินเทจเนี่ย ห้องนอนก็เริ่มตั้งแต่นี่เลยค่ะผ้าปูเตียง ก็แบบเลือกเลือกผ้านะคะ เลือกผ้าห่มเลือกผ้าปูเตียงมาให้ในแบบคลาสสิกคลาสสิกนะคะ ตามคอนเซปต์ของห้องเลย แล้วก็ข้างๆห้องเราก็คือเชื่อมโยงกับทะเลสาบ ห้องนอนก็ตื่นเช้ามาเนี่ยรับลมทะเลสาบเย็นสบาย เพราะว่าทิศของห้องนอนจะหันหันหันทิศไปทางทิศเหนือนะคะ รับลมเย็นสบายไม่ร้อนนะคะ หัวเตียงก็สวยแบบโรงแรมเห็นไหมคะ บุผ้า สีทอง ดาวไลท์สวยๆ สีละมุนละไม แล้วเดี๋ยวด้านด้านนี้ค่ะ ปลายเตียงเราก็จะติดตั้งทีวีจอแบนแบบแขวนผนังให้ด้วย เพื่อไม่ให้ห้องเนี่ยดูอึดอัดนะคะ เครื่องปรับอากาศเราก็มีให้ถึงสองตัวทั้งห้องนั่งเล่นทั้งห้องนอนนะคะ มีให้ครบ คราวนี้เรามาดู อีกห้องหนึ่งนะคะ อยากโชว์มากๆเลยก็คือ ประตูบานเลื่อนสวยๆที่เป็นบานกระจกเต็มใบ สามารถที่จะแบบแต่งตัวเสร็จแล้วก็มาดูความสวยงามของการแต่งตัวของเรา นอกจากนี้เราก็เลื่อนค่ะ เข้ามาจะกลายเป็นห้องแต่งตัวแบบส่วนตัวส่วนตัว private walk-in closet นะคะ หลายๆคนเนี่ยฝันอยากมีห้องแต่งตัวเป็นของตัวเองนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่คอนโดมิเนียมขนาดเล็กก็จะมีแค่ตู้ built-in เล็กๆ ก็ค่อนข้างที่จะอึดอัด แต่ห้องนี้ดีไซน์ตอบโจทย์ให้กับคุณผู้หญิงคุณผู้ชายนะคะ ที่ชอบความเป็นส่วนตัว เรามีตั้งแต่กระจกสำหรับ ติดตั้งลิ้นชักนะคะ ให้เก็บรองเท้านะคะ ถุงเท้าหรือว่าจะเป็นชุดชั้นใน แล้วก็นี่ค่ะราวแขวนก็มีให้ถึงสองชั้น double เลย แล้วก็มีล็อกนะคะ ให้วางหมวก วางกระเป๋า วางเครื่องแต่งกายชายหญิง มีเคาน์เตอร์แต่งหน้าให้ เดี๋ยวจะมี stool นะคะสำหรับนั่งแต่งหน้าให้ด้วยพร้อมปลั๊กมาครบค่ะ ครบเลย แล้วนอกจากนี้นะคะ ห้องนี้ก็ยังเชื่อมโยงห้องอาบน้ำ นะคะ ผ่านประตูบานฝ้าแบบนี้นะคะ ให้ความเป็นส่วนตัว แล้วห้องห้องอาบน้ำเนี่ยก็จะเชื่อมโยงไปที่ห้องทานข้าวด้วยนะคะ เชื่อมโยงถึงกันค่ะทะลุถึงกันเลย แล้วประตูเนี่ยก็สวยค่ะ เป็นแบบบานกระจกเหมือนกับโรงแรมที่สำคัญนะคะ ที่ชอบมากๆ หลายๆคนชื่นชอบมากๆก็คือตัว rain shower นะคะ rain shower ก็คือการให้เราได้อาบน้ำท่ามกลางสายฝน มีทั้ง rain shower ทั้ง hand shower แล้วก็ติดตั้งระบบน้ำอุ่นน้ำเย็นให้เรียบร้อยนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวจากนี้เราก็จะ ย้ายกลับมาที่ห้องนั่งเล่นกันอีกครั้งหนึ่ง นะคะ ทั้งหมดที่เราได้เข้าชมกันในวันนี้นะคะ เป็นห้องที่ขายจริงนะคะ ขายจริงอยู่ที่ชั้น สิบแปด ห้องมุมนะคะ อยู่ใกล้ลิฟต์ด้วย แล้วก็ที่สำคัญมีเพียงแค่ หนึ่ง ยูนิตต่อ หนึ่ง ชั้น และวันนี้เหลือเพียงห้องสุดท้ายนะคะ ราคาปกติเนี่ยไม่ต่ำกว่า สาม ล้านบาทค่ะ วันนี้ลดราคาให้พิเศษเหลือเพียงแค่ สองจุดหก ล้านเท่านั้น และพื้นที่ก็กว้างใหญ่พิเศษ สี่สิบเก้าจุดหนึ่งหนึ่ง ตารางเมตรนะคะ สำหรับใครที่รักความสันโดษ แล้วก็ชอบบรรยากาศของอารมณ์ตากอากาศที่พัทยา มาอยู่ตึกลาซันเทียคอนโดมิเนียมด้วยกันมาเป็นครอบครัวลาซันเทียนะคะ รับรองว่าอยู่สบายค่ะ อยู่เย็นเป็นสุขนะคะ ที่สำคัญเนี่ยข้างๆตึก เราไม่มีตึกใหญ่ที่มาขนาบข้างที่นี่เลย ดังนั้นเนี่ยลาซันเทียคอนโดมิเนียมจะเป็นตึกที่มีความสันโดษ มีความผ่อนคลายนะคะ เราไม่ติดถนนใหญ่ทำให้เราไม่ได้ยินเสียงของจราจร นะคะที่รบกวนในระหว่างที่เราพักผ่อนที่นี่ก็จะมีความสงบนะคะ เสียงนกตอนเช้าๆ ลมเย็นๆจากทะเลสาบ วิวทะเลสวยๆนะคะ เรียนเชิญค่ะ มาเป็นเพื่อนบ้านที่ลาซันเทียกันนะคะ แล้วพบกันค่ะ